ครับเตรียมหัวใจครับผมอย่างแรกนะฮะ เพราะว่า
ระวังรักกันนะ
เพราะว่าซีรีส์นี้ชื่อว่าภารกิจรักครับผมนอกจากภารกิจที่ทหารทุกคนต้องปฏิบัติแล้วนะครับเราต้องดูแลเรื่องหัวใจ
ครับผม
ทำไมคะมิก
เดี๋ยวก่อน เขายังไม่ตอบเลยเขายังไม่ตอบเลยเดี๋ยวค่อยกรี๊ดให้น้องเขาตอบก่อน
ตอบได้ค่ะเซฟตอบได้
จะพูดแต่สิ่งดีๆค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเซฟก็เตรียม
ครับ
เอ้านี่ผมไม่ได้บอกพี่เวียนะครับ ผมรักเขามาตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
โอ้โห แม่ ผมชอบเด็กช่องเจ็ดยุค
ผมผมดูชื่อผมเรืออากาศเอกลันฐานโยธินครับผมรับบทเป็นทหารอากาศครับเรื่องนี้ครับเป็นทหารอากาศครับผม
น้องมิกคะ
ครับ
น้องมิกมา
ผม
โอ
เพราะว่าเขามีเรื่องราวในอดีตนะครับที่แบบว่าประสบประสบมาด้วยตัวเองทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นคนที่เข้มงวดต่อต่อการปฏิบัติหน้าที่ต่อภารกิจครับผมในเรื่องครับก็เลยเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆหน่อยแต่ว่าเป็นคนที่รักจริงครับผมในเรื่อง
้ อืม อืม นี่ ดิฉันคิดว่า อีกนิดหนึ่งนะคะกระจกของห้างพารากอนอาจจะมีร้าวได้นะคะ เสียงสนั่นมากจริงๆ
อ่า ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะขอเก็บภาพ
เป็นซีรีส์นะครับเรื่อง เรื่องแรกที่ผมมีโอกาสได้ได้ได้ร่วมแสดงด้วยนะครับก็จริงๆมีทั้งหมดสี่เรื่องนะครับสำหรับผมแล้วก็น้องพีคนะครับก็จะ เล่นในเรื่องแรกก็คือเหนี่ยวหัวใจสุดไกล
กันสองคนนี้เป็นคู่เดียวนะที่เขาเคยร่วมงานกันมาก่อนใช่ไหมคะเราสองคนเออ
ใช่ครับใช่ครับเคยร่วมงานกันมาแล้วครับผม
เป็นคู่จิ้นสายโหดว่าอย่างนั้นเถอะเออ
ใช่ครับ
จากทะเลไฟใช่ไหม โหดมากอะตอนนั้นน่ะ เรื่องนี้มีโหดแบบนั้นไหม